ไม่ต้องตอบโต้ใครไม่ต้องเอาชนะใคร และไม่ต้องแบกความโกรธใดๆไว้ในใจ เพราะกรรมมีหน้าที่ของมัน และมันทำงานของมันได้แม่นยำกว่าเราหลายพันเท่า บนเส้นทางของชีวิตนี้ เราทุกคนล้วนเคยเจอกับความไม่เป็นธรรมถูกเอาเปรียบถูกนินทาถูกทำร้าย โดยไม่มีเหตุผลหรือแม้แต่ถูกทอดทิ้งจากคนที่เราเคยฝากใจให้ ความรู้สึกเหล่านี้เจ็บปวดจนบางครั้งเราอยากจะเอาคืน อยากให้เขาได้รับในสิ่งที่เขาทำกับเรา แต่นั่นแหละคือกับดักที่ทำให้เรายิ่งทุกข์ยิ่งพัวพันยิ่งแบกกรรมไว้ในใจ แต่ถ้าคุณวางได้คุณจะเข้าใจว่า ธรรมะไม่ได้สอนให้เราเป็นคนอ่อนแอ แต่สอนให้เราเป็นคนปล่อยวางได้อย่างเหนือชั้น เพราะสุดท้ายคนที่ทำไม่ดีจะไม่ได้รับผล เพราะเราไปเอาคืน แต่เขาจะได้รับผลเพราะกฎแห่งกรรมมันแม่นยำและยุติธรรมเสมอ คลิปนี้จะพาคุณไปเข้าใจลึกซึ้งถึง6หลักธรรมที่จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณใหม่ ช่วยให้คุณวางความโกรธปล่อยความเจ็บ และยืนอย่างสง่างามในวันที่ใครบางคนกำลังจมอยู่กับผลกรรมของตัวเอง คุณไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องทำอะไร แค่เงียบและดูกรรมจัดการเขาให้เอง ข้อที่ 1 ความสงบทางใจคือรากฐานของความสุขที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ถ้อยคำนี้ไม่ได้เป็นเพียงคำสอนธรรมดา หากแต่เป็นหัวใจของการดำรงชีวิตของผู้ที่แสวงหาความสุขที่แท้จริง จากภายในไม่ใช่จากวัตถุภายนอก หรือโลกสมมุติที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความสงบ คือความสุขที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งใด ในยุคปัจจุบันคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเกี่ยวกับความสุขพวกเขาเชื่อว่าความสุขเกิดจากการได้สิ่งที่ต้องการ บ้านหลังโตรถคันใหม่ความรักจากคนอื่นการได้รับการยอมรับในสังคม หรือแม้แต่ยอดไลค์ในโซเชียลมีเดีย แต่นั่นคือความสุขแบบชั่วคราวเป็นเพียงสุขขลวงที่ปรากฏแค่ชั่วครู่แล้วหายไป เพราะเมื่อคุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่นานคุณก็จะอยากได้สิ่งใหม่ เมื่อมีชื่อเสียงคุณก็กลัวจะเสื่อมชื่อเสียง เมื่อมีรักคุณก็กลัวจะสูญเสีย ทั้งหมดนี้ทำให้จิตใจของคุณไม่เคยหยุดนิ่งเลยแม้แต่วันเดียว ตรงข้ามกับความสงบ ความสงบไม่ต้องการสิ่งใดเพิ่ม ความสงบไม่ขึ้นอยู่กับใคร ความสงบ คือภาวะที่ใจปล่อยวางจากความดิ้นรนความเปรียบเทียบความอยากเป็นความอยากได้ และในเมื่อความสงบไม่ต้องการเงื่อนไขใดๆจากโลกภายนอกมันจึงมั่นคงและยั่งยืนกว่าความสุขแบบโลกโลกทุกชนิด พระพุทธเจ้าตัวอย่างของผู้ค้นพบสุขแท้จากความสงบ พระพุทธเจ้าทรงละทิ้งความสุขทุกอย่างที่มนุษย์ธรรมดาใฝ่หาทรงสละราชสมบัติทรงทิ้งวังทิ้งความรักจากครอบครัว เพื่อตามหาคำตอบที่ลึกซึ้งที่สุดว่า สุขที่แท้จริงของชีวิตคืออะไร หลายปีที่ทรงพเนจรบำเพ็ญเพียรฝึกฝนจิต และเข้าสมาธิพระองค์พบว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ให้ความสุขได้เท่ากับจิตใจที่สงบเป็นกลาง เมื่อจิตสงบไม่ยึดไม่ถือไม่โกรธไม่กลัวความทุกข์ทั้งปวงก็ถูกคลาย และจิตก็เปี่ยมสุขโดยไม่ต้องพึ่งวัตถุใดเลย ในคืนที่พระองค์ตรัสสู้ใต้ต้นโพไม่มีใครสรรเสริญไม่มีเสียงดนตรีไม่มีสิ่งล่อใจไม่มีแม้แต่คำยินดีจากผู้ใด แต่พระองค์กลับได้รับสุขอันประเสริฐที่ลึกซึ้งที่สุดคือสุขแห่งการเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและวางใจในทุกสถานการณ์ได้ สุขจากการดิ้นรนมักมาพร้อมกับความเหนื่อยล้า ในทางตรงข้ามคนทั่วไปในโลกยุคใหม่มักเชื่อว่า หากได้เงินเดือนมากขึ้นจะสุข หากมีคนรักดีๆจะสุข หากหน้าตาสวยขึ้นจะสุข หากคนทั้งโลกยอมรับเรา จะสุข แต่ยิ่งคุณไล่ตามมากเท่าไรคุณก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งวุ่นยิ่งสับสน เพราะสิ่งภายนอกเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา วันนี้ได้พรุ่งนี้เสีย คุณไม่สามารถควบคุมได้เลยว่าคนอื่นจะคิดกับคุณยังไง หรือโชคชะตาจะให้คุณได้สิ่งที่คุณหวังหรือไม่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมสุขภายนอกจึงไม่ยั่งยืนและมักพ่วงด้วยความกลัวความไม่มั่นคง และความทุกข์ที่แอบแฝงอยู่เสมอ ความสงบคืออิสรภาพทางใจ ความสงบไม่ใช่แค่ไม่มีเรื่องกวนใจ แต่คือการที่แม้จะมีเรื่องกวนใจเกิดขึ้น เราก็ไม่หวั่นไหว คือการที่แม้ชีวิตจะไม่ได้ดั่งใจ เราก็ยังวางใจอย่างสงบได้ เมื่อคุณฝึกจิตให้สงบได้ คุณจะไม่ตกเป็นทาสของสิ่งล่อใจ ไม่หวั่นไหวกับเสียงนินทา ไม่วอกแวกกับคำชม ไม่ยึดติดกับความสำเร็จ และไม่สิ้นหวังกับความล้มเหลว คุณจะเป็นนายของใจตนเอง และนั่นแหละคือสุขแท้ที่ไม่ต้องให้ใครมามอบให้เลย ความสงบอำนาจในแบบที่ไม่มีใครพรากไปได้ ลองถามตัวเอง คุณเคยเจอคนที่ดูนิ่งมากแต่มีพลังบางอย่างที่ทำให้คนรอบข้างเกรงใจไหม นั่นแหละคือพลังของความสงบ มันคือพลังภายในที่ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องดุดัน ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น แต่กลับมีอำนาจที่หนักแน่นชัดเจนและมั่นคง คนที่สงบจากข้างในจะไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง จะไม่ตกใจเวลาเจอปัญหา จะไม่ลนลานในวันที่คนอื่นหวั่นไหว เพราะเขาไม่ต้องหาความสุข เขาเป็นความสุข อยู่แล้ว บทสรุปจากใจสู่ใจ สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีจริง ความสงบคือรากฐานของจิตที่แข็งแรง จิตที่แข็งแรงจะไม่หลงกับโลก และผู้ที่ไม่หลงกับโลกย่อมเป็นอิสระ เมื่อใดที่คุณหยุดวิ่งตามสิ่งภายนอกแล้ว หันกลับมาเข้าใจภายในของตนเอง เมื่อนั้นแหละคุณจะพบว่า ความสงบไม่ได้เป็นเพียงเป้าหมาย แต่มันคือทางเดิน และทางเดินสายสงบนั้นจะพาคุณไปพบกับสุขที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย ข้อที่ 2 ความสงบทางใจ คือชัยชนะเหนืออารมณ์และตัวตน ในยุคที่ผู้คนต่างพ่ายแพ้ให้กับอารมณ์ของตนเอง โกรธง่ายหงุดหงิดบ่อยใจร้อนเมื่อไม่ได้ดั่งใจ ความสงบทางใจจึงไม่ใช่เพียงแค่ความนิ่งหรือการไม่โวยวาย แต่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เหนือตัวตนภายใน เป็นชัยชนะที่เงียบแต่ทรงพลังที่สุด อารมณ์คือดาบสองคม อารมณ์เป็นพลังงานทางจิตที่สามารถทั้งสร้างหรือทำลายชีวิตคนได้ ความโกรธเพียงเสี้ยววินาทีอาจทำลายมิตรภาพที่สร้างมาทั้งชีวิต ความอิจฉาเพียงเล็กน้อยอาจทำให้ใจเรากลายเป็นบ้านของความทุกข์อย่างถาวร และความยึดติดในตัวตนก็อาจทำให้เรามองไม่เห็นสัจธรรมของชีวิต เพราะฉะนั้นการควบคุมอารมณ์ไม่ใช่การกดไว้ไม่ใช่การฝืนทน แต่คือการรู้เท่าทันและปล่อยผ่านอย่างมีสติ และสิ่งที่ทำให้เราทำได้เช่นนั้นก็คือความสงบทางใจ ใจที่ไม่สงบคือใจที่ตกเป็นทาส ลองสังเกตให้ดี เมื่อมีใครพูดไม่ดีใส่เรา เราโมโห เมื่อเจอเรื่องไม่พอใจ เราสั่นไหว เมื่อเห็นคนอื่นสำเร็จ เรารู้สึกด้อยค่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกทำร้ายเรา แต่เป็นเพราะใจเราไม่มีภูมิคุ้มกันจากภายใน ใจที่ยังไม่สงบจะถูกกระตุ้นได้ง่ายเหมือนผิวน้ำที่ถูกลมพัดนิดเดียวก็เป็นคลื่น ใจแบบนั้นจะไม่สามารถอยู่เหนือใครได้เลย เพราะยังแพ้ให้กับอารมณ์ของตัวเอง ความสงบคือพลังเหนือทุกอารมณ์ เมื่อใจสงบอารมณ์จะไม่เป็นนายเรา แม้จะมีคำพูดแหลมคมโจมตี แม้จะมีใครดูแคลนหรือดูถูก แม้จะเผชิญสถานการณ์เลวร้ายแค่ไหน แต่จิตที่สงบจะไม่โต้ตอบด้วยความโกรธ จะไม่สะท้อนกลับด้วยความดื้อรั้น จะไม่สั่นไหวกับความคาดหวังของโลก เหมือนดั่งภูเขาหินผาใหญ่ ต่อให้ลมพายุโหมกระหน่ำสักแค่ไหนก็ไม่สามารถเขยื้อนภูเขานั้นได้ ผู้ที่สงบได้ย่อมชนะโดยไม่ต้องต่อสู้ มีคำกล่าวว่า ผู้ใดชนะศึกพันครั้งพันครายังไม่เท่าผู้ที่ชนะใจตนเองเพียงครั้งเดียว เพราะชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น ไม่ใช่การทำให้คนยอมรับ แต่คือการเอาชนะความฟุ้งซ่านความไม่พอใจและอัตตาในใจเราเอง คนที่สงบจริงจะไม่ถูกใครลากลงไปในเกมของความขัดแย้ง เขาไม่จำเป็นต้องเถียงไม่ต้องแก้ตัวไม่ต้องชนะใคร เพราะเขาชนะตัวเองไปแล้ว ความสงบทำให้เราเลือกได้ว่าจะตอบสนองยังไง หลายครั้งที่เราพลาดไปเพราะอารมณ์พาไป พูดสิ่งที่ไม่ควรพูด ทำสิ่งที่ไม่ควรทำ เสียใจในสิ่งที่ย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ แต่เมื่อใจสงบเราจะมีพื้นที่ว่างเล็กๆระหว่างสิ่งที่มากระทบกับสิ่งที่เราจะตอบสนอง และในพื้นที่ว่างนั้นเราจะมีโอกาสเลือกปฏิกิริยาที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่ตอบโต้ไปตามสัญชาตญาณ ความสงบจึงไม่ใช่เพียงแค่การนิ่ง แต่คือการมีอิสระทางใจ ไม่ตกเป็นทาสของใครไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ตนเอง คนที่สงบคือคนที่แข็งแกร่งที่สุด บางคนเข้าใจผิดว่าความสงบคือความอ่อนแอ คือการไม่สู้กลับคือการนิ่งเฉยคือความพ่ายแพ้ แต่ในความเป็นจริง คนที่สงบได้ในสถานการณ์ที่ทุกคนเดือดพล่านคือคนที่แข็งแกร่ง ที่สุด คนที่นิ่งได้ในวันที่ถูกท้าทายคือคนที่มีพลังภายในมากที่สุด เพราะการสงบในวันที่ไม่มีปัญหา ใครๆก็ทำได้ แต่การสงบในวันที่ใจปั่นป่วน มีไม่กี่คนที่ทำได้จริง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เพราะความสงบคือชัยชนะภายใน ชัยชนะที่เงียบงัน แต่ยิ่งใหญ่ ชัยชนะที่ไม่ต้องพิสูจน์กับใคร แต่เรารู้ได้ด้วยตนเอง หากคุณสามารถสงบใจได้ในวันที่มีคนพูดแทงใจ หากคุณไม่โกรธไม่ทุกข์ไม่หวั่นไหวแม้โลกจะหมุนแรง เมื่อนั้นคุณคือผู้ที่มีอำนาจสูงสุด คือผู้ที่ชนะเหนืออารมณ์ และชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยอิสรภาพทางใจที่ไม่มีใครพรากไปได้ ข้อที่ 3 ความสงบทางใจทำให้เรามองเห็นทุกอย่างอย่างแจ่มชัด ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดังจากรอบด้าน เสียงวิจารณ์เสียงอิจฉาเสียงแข่งขันเสียงลวงจากอารมณ์ตนเอง คนจำนวนมากเดินทางในชีวิตด้วยความสับสนมึนงง และมองไม่เห็นหนทางที่แท้จริง เพราะใจที่ไม่สงบเปรียบเสมือนน้ำขุ่น ต่อให้มีแสงสว่างอยู่ข้างหน้าก็ไม่อาจมองเห็นได้ แต่เมื่อจิตใจสงบ ทุกอย่างที่เคยพร่ามัวจะเริ่มปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยนไปแต่เพราะ ใจเราเริ่มนิ่งพอที่จะมองเห็นตามความเป็นจริง ใจที่นิ่งคือใจที่มองทะลุทุกปัญหา หากคุณโยนน้ำโคลนลงในขวดแล้วเขย่าแรงๆน้ำจะขุ่นมัวไปหมดมองไม่เห็นอะไรเลย แต่น้ำขวดเดียวกันนั้นหากคุณวางนิ่งๆให้มันตกตะกอน ไม่นานน้ำก็จะใส คุณก็จะมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างในได้อย่างชัดเจน จิตใจก็เช่นกัน หากถูกเขย่าด้วยอารมณ์ตลอดเวลา คุณจะมองอะไรไม่ออกเลย มองคนก็ผิด มองปัญหาก็ใหญ่เกินจริง มองตัวเองก็ด้อยค่ากว่าที่เป็นจริง แต่เมื่อคุณสงบลง คุณจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่คุณเคยกลัวบางทีมันไม่ได้มีจริง สิ่งที่คุณเคยโกรธอาจไม่สำคัญเท่าที่คุณคิด และสิ่งที่คุณเคยทุกข์อาจเป็นแค่เงาในใจที่คุณสร้างขึ้นเอง จิตที่สงบคือแว่นตาแห่งปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปัญญาย่อมเกิดจากจิตที่ตั้งมั่นและจิตที่ตั้งมั่น ย่อมเกิดจากความสงบ นี่คือคำสอนที่ทรงพลังยิ่ง เพราะความรู้ทั้งหลายไม่สามารถนำไปใช้ได้จริง หากไม่มีจิตที่นิ่งพอจะเข้าใจและประยุกต์ใช้อย่างมีปัญญา คุณอาจอ่านหนังสือมากมายฟังคำสอนจากอาจารย์เก่งแค่ไหน แต่ถ้าจิตไม่สงบไม่ตั้งมั่นไม่แน่วแน่ คุณก็จะเอาความรู้ไปใช้ผิดทาง หรือไม่ก็ใช้ตามอารมณ์ไม่เกิดผลที่แท้จริง ดังนั้น ความสงบจึงไม่ใช่แค่ทำให้คุณสุข แต่ยังทำให้คุณฉลาดขึ้นมองไกลขึ้นตัดสินใจแม่นยำขึ้น เมื่อใจสงบ ทุกปัญหาจะคลี่คลายเอง ปัญหาบางอย่างที่ดูใหญ่โตเมื่อคุณใจร้อน จะกลายเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวเมื่อใจคุณสงบ เพราะเมื่อคุณไม่ตอบสนองด้วยอารมณ์ คุณจะเริ่มมองเห็นรากเหง้าที่แท้จริงของปัญหานั้น อาจไม่ใช่เพราะเขาผิด อาจไม่ใช่เพราะคุณแย่ แต่อาจเป็นเพียงการเข้าใจผิดเล็กน้อยที่ถูกขยายจากใจที่ฟุ้งซ่าน บางครั้งการนิ่งเงียบไม่ตัดสินอะไรทันที คือทางออกที่ดีที่สุด และบางทีความสงบเพียงไม่กี่วินาที อาจช่วยชีวิตคุณให้ไม่พังลงด้วยคำพูดหรือการกระทำที่ไม่ยั้งคิด ความสงบทำให้คุณเห็นตัวเองอย่างแท้จริง หนึ่งในคุณสมบัติที่ลึกที่สุดของจิตสงบคือมันจะทำให้คุณหันกลับมามองตนเองได้อย่างจริงจัง คุณจะเริ่มมองเห็นว่า ตัวคุณจริงๆต้องการอะไร ความอยากในใจคุณเกิดจากไหน ความเจ็บปวดที่คุณแบกมานานมันยังจำเป็นต้องเก็บไว้อีกหรือไม่ จิตที่ฟุ้งซ่านมักจะโทษคนอื่นโทษโชคชะตาโทษโลกแต่จิตที่สงบ จะหันกลับมามองภายใน และเมื่อคุณมองเห็นตัวตนที่แท้จริง ได้ คุณก็จะเริ่มมีเมตตาต่อตัวเอง ให้อภัยตัวเอง และรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คุณแค่ต้องสงบพอที่จะอยู่กับชีวิตให้เป็น ความสงบคือเข็มทิศชีวิต ในเวลาที่คุณต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ ไม่ว่าจะเรื่องงานความรักหรือทางเดินชีวิต อย่าเพิ่งรีบตัดสินเมื่อใจยังฟุ้งซ่าน เพราะคุณอาจตัดสินด้วยความกลัวแทนที่จะเป็นความเข้าใจ จงใช้ความสงบเป็นเข็มทิศ ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ เพราะความสงบจะพาคุณไปถูกทาง แต่ความวุ่นวายจะพาคุณหลงทางทุกครั้ง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เพราะความสงบคือดวงตาที่เห็นทุกอย่างชัดเจน เห็นคนเห็นโลกเห็นตัวเองและเห็นทางออกของทุกปัญหา เมื่อคุณฝึกฝนจิตใจให้สงบพอ ชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะสิ่งรอบตัวดีขึ้น แต่เพราะคุณมองเห็นได้มากขึ้นด้วยใจที่นิ่งและปัญญาที่แจ่มชัด ข้อที่ 4 ความสงบทางใจ คือการไม่โยนพลังชีวิตของตัวเองให้ใคร ในชีวิตประจำวันเราเจอคนมากมาย ทั้งคนที่เข้าใจ และคนที่ชอบทำให้เราหงุดหงิด ทั้งคนที่ให้พลังใจและคนที่ดูดพลังเราออกไปทุกวัน แต่รู้ไหมว่า สิ่งที่ทำให้คุณเหนื่อยไม่ใช่เขา แต่เป็นเพราะคุณยอมโยนพลังชีวิตของตัวเองไปให้เขาโดยไม่รู้ตัว เมื่อใจไม่นิ่งเราจะถูกดึงเข้าไปในเกมของคนอื่น ทุกครั้งที่คุณรู้สึกโกรธใครบางคน ทุกครั้งที่คุณอยากเอาชนะอยากอธิบายอยากตอบโต้ คือทุกครั้งที่คุณกำลังเสียพลังงานจากใจให้กับคนคนนั้น คุณอาจคิดว่าเขาทำให้คุณทุกข์ แต่ความจริงคือ คุณยอมให้เขาควบคุมใจคุณ คุณเสียอำนาจในใจให้กับเขา ลองคิดให้ดี เขาแค่พูดคำหนึ่ง แล้วคุณคิดวนไปทั้งวัน นอนไม่หลับเครียดเสียสมาธิ หงุดหงิดกับคนรอบข้าง และสุดท้ายชีวิตคุณเสียทั้งวัน แต่เขาคนนั้นใช้เวลาแค่10 วินาที และเขาอาจลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเคยพูดอะไรกับคุณ ความสงบทางใจคือการไม่ให้ใครมาควบคุมอารมณ์ของคุณได้อีกต่อไป เมื่อจิตใจสงบ คุณจะรู้ว่า ฉันมีสิทธิ์เต็มที่ในการรักษาพลังงานของตัวเอง ฉันไม่จำเป็นต้องตอบโต้คนทุกคนที่เข้ามาทำให้ใจฉันปั่นป่วน ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ ฉันไม่จำเป็นต้องชนะการโต้วาทีในทุกสนาม การสงบไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการเลือกที่จะไม่โยนพลังชีวิตทิ้งให้คนอื่นควบคุม จงรักษาพลังของตัวเองไว้ให้มั่น เพราะเมื่อพลังภายในคุณไม่รั่วไหล คุณจะมีแรงไปสร้างสิ่งสำคัญในชีวิตได้อย่างแท้จริง ใจที่นิ่งคือเกราะที่คนอื่นทะลุทะลวงไม่ได้ คนที่ไม่มีสติจะโดนคำพูดเพียงคำเดียวลากไปทั้งวัน แต่คนที่ใจสงบจะมองคำพูดเหล่านั้นเป็นแค่ลมผ่าน คุณลองสังเกตคนที่นิ่งสงบจริงๆ สิ เขาจะไม่โต้ตอบทันที เขาจะไม่สั่นไหวต่อคำพูดดูถูก เขาจะไม่กลัวการถูกเข้าใจผิด เพราะเขาไม่ได้ให้พลังของตนเองกับสิ่งเหล่านั้นอีกแล้ว เขารู้ว่า ใจฉันคือของฉัน และไม่มีใครมีสิทธิ์มาเปลี่ยนมันได้นอกจากตัวเขาเอง ความสงบทำให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของการยั่วยุ ในโลกนี้มีคนอยู่สองประเภท 1. คนที่ปล่อยให้ทุกอย่างมาควบคุมใจ 2. กับคนที่ควบคุมใจตนเองได้อย่างมั่นคง คนแรกจะถูกกระตุ้นได้ง่ายโกรธง่ายเสียใจง่าย เพราะใจเขาเป็นเหมือนใบไม้ที่ปลิวตามลม แต่คนที่สองคือคนที่ยืนอยู่กลางลมแรงโดยไม่สั่นไหว ความสงบทำให้คุณมองเห็นเกมของคนอื่น ว่าเขายั่วยุด้วยเจตนาใด และทำให้คุณไม่หลงเล่นตามเกมของเขา คุณจะเลือกนิ่งเฉย เลือกเงียบอย่างมีพลัง เลือกเดินออกจากวงจรที่ไม่สร้างประโยชน์ และนี่แหละคืออิสรภาพอย่างแท้จริง คุณค่าในใจคุณ อยู่ที่คุณปกป้องมันได้แค่ไหน คุณค่าของชีวิตไม่ใช่เรื่องว่าคุณทำอะไรได้มากแค่ไหน แต่คือคุณสามารถรักษาความสงบในใจได้ดีเพียงใดท่ามกลางความวุ่นวายภายนอก เพราะในที่สุดแล้ว ความสำเร็จภายนอก อาจมาพร้อมความเครียด คำชื่นชม อาจมาพร้อมความคาดหวัง ความรักจากใครบางคน อาจมาพร้อมความกลัวจะเสียเขาไป แต่ความสงบทางใจ ไม่มีข้อแลกเปลี่ยน มันเป็นของขวัญที่คุณให้ตัวเอง และไม่มีใครแย่งมันไปจากคุณได้ ถ้าคุณไม่ยอมมอบมันให้ใคร สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เพราะความสงบ คือการดึงอำนาจของชีวิตกลับมาไว้ในมือเรา ไม่ปล่อยให้ใครมาปล้นความรู้สึกของเรา ไม่ปล่อยให้ใครมาลากเราเข้าไปในวังวนของความทุกข์ เมื่อคุณสงบพอ คุณจะหยุดตอบโต้ แต่เริ่มเลือกตอบสนองอย่างมีสติ และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เรียบง่ายแต่มหาศาลในพลัง จุดเริ่มต้นของคนที่ไม่ใช่แค่อยู่รอดในโลกวุ่นวาย แต่สามารถอยู่เหนือโลกนั้นด้วยจิตใจที่สงบและมั่นคง ข้อที่ 5 จงหยุดแสวงหาการยอมรับจากคนที่ไม่เห็นคุณค่า เพราะคนเช่นนั้นไม่มีวันเติมเต็มหัวใจคุณได้ ในโลกนี้มีคนมากมายที่เราพยายามทุ่มเททั้งใจให้ แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้รับกลับคืนมาคือความว่างเปล่า ไม่ใช่เพราะเรารักไม่พอ แต่เพราะคนคนนั้น เขาไม่เคยมีความสามารถในการรับความรักบริสุทธิ์เลยแม้แต่นิดเดียว คุณเคยไหม ที่พยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาพอใจ พยายามเป็นคนที่เขาต้องการ ทำทุกอย่างเพื่อให้เขาเห็นว่าฉันมีค่า แต่ยิ่งทำเท่าไหร่ เขายิ่งเฉยเมย ยิ่งคุณแคร์มากเท่าไหร่เขายิ่งไม่เห็นค่า เหมือนความรักของคุณคือของฟรีที่เขาไม่เห็นต้องรักษาเลยแม้แต่น้อย นี่แหละคือสัจธรรม คนบางคนมีจิตใจที่หยาบกระด้างเกินกว่าจะรับรู้ความรักที่บริสุทธิ์ เขาอาจเติบโตมาด้วยความเจ็บปวด หรืออาจมีหัวใจที่เย็นชาจนเกินกว่าที่คุณจะละลายได้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดไม่รู้จักตนย่อมหลงไหลในการแสวงหาความสุขจากผู้อื่น แต่ผู้ใดรู้จักตนย่อมเห็นว่าความสุขเกิดจากใจที่ไม่ต้องการการยอมรับจากใครเลย คุณต้องหยุดวิ่งตามความรักจากคนที่ไม่เคยรักคุณจริง หยุดขอความรักจากคนที่ไม่เคยให้มันอย่างเต็มใจ เพราะการร้องขอความรักจากคนผิดคือการทำมานตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนคุณเดินเข้าไปให้เขาทำร้าย โดยที่คุณยื่นมีดให้เขาด้วยซ้ำ แล้วคุณควรทำอย่างไร จงหันกลับมาเติมเต็มตัวเอง ดูแลใจตัวเองรักตัวเองให้มากขึ้น เมื่อคุณหยุดพึ่งพาการยอมรับจากเขา คุณจะพบว่าความสงบและพลังแท้จริง อยู่ในตัวคุณมาตลอด อยู่เหนือเขาด้วยการนิ่งอย่างมีศักดิ์ศรี อย่าตอบโต้อย่าพิสูจน์อะไรอีก ปล่อยให้ความเย็นของคุณทำให้เขารู้สึกถึงสิ่งที่เขาสูญเสีย และจงแน่ใจว่าวันหนึ่งเขาจะเจ็บปวด ที่เคยมองข้ามสิ่งล้ำค่าอย่างคุณ จงอยู่ในความจริงที่ว่าคนที่มองไม่เห็นค่าเรา ไม่ควรอยู่ในชีวิตเราเลย อย่าปล่อยให้คนคนเดียวทำให้คุณลืมคุณค่าของตัวเอง อย่าปล่อยให้ความรักที่ไม่สมหวังทำลายความดีในใจคุณ จงจำไว้เสมอว่า คุณไม่จำเป็นต้องตามใครเพื่อให้เขายอมรับ แต่คุณควรยืนอยู่ในที่ที่คุณมีคุณค่า โดยไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครฟังอีกเลย ข้อที่ 6 จงฝึกใช้มรรคแปดให้เป็นเครื่องนำทางชีวิตแล้วคุณจะไม่หลงทางแม้อยู่ท่ามกลางความเกลียดชังและคำดูถูก ในโลกนี้ต่อให้คุณดีแค่ไหนก็มีคนพร้อมจะพูดจาดูถูกใส่ร้ายหรือเกลียดคุณได้เสมอโดยเฉพาะเมื่อคุณเริ่มเปล่งแสงแห่งความดีหรือความสำเร็จพุทธองค์ จึงได้ประทานอริยมรรคมีองค์แปดไว้ให้มนุษย์ทุกคนได้ใช้เป็นเข็มทิศชีวิตเพื่อไม่หลงทางในเส้นทางแห่งทุกข์และการยั่วยุจากผู้คนรอบตัว เพราะถ้าคุณไม่มีหลักยึดคุณจะเผลอหลงทางไปกับความโกรธความน้อยใจความอยากเอาคืนหรือแม้แต่การยอมแพ้กับคำพูดของคนอื่นโดยสิ้นเชิง แต่ถ้าคุณฝึกดำเนินชีวิตด้วยมรรคแปดต่อให้คุณจะอยู่ท่ามกลางคำดูถูกหรือสายตาเหยียดหยามคุณก็ยังมั่นคงได้เหมือนต้นโพใหญ่ที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุใดๆ 1. สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ คุณต้องเริ่มจากการเห็นสิ่งต่างๆให้ตรงตามความเป็นจริงเห็นว่าคำดูถูกมันคือเสียงจากคนที่มีความคิดไม่บริสุทธิ์อย่าเอาความเห็นของคนเหล่านั้นมาสร้างตัวตนของคุณ คนที่ดูถูกคุณไม่ได้สะท้อนความจริงของคุณแต่สะท้อนความขุ่นมัวในใจเขาเอง 2. สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ ต่อให้มีคนดูถูกคุณคุณก็ยังสามารถดำริอย่างบริสุทธิ์เมตตาและปล่อยวางได้คุณจะไม่ตอบโต้ด้วยความอาฆาตแต่เลือกดำเนินชีวิตต่อด้วยความมุ่งมั่นและตั้งมั่น 3. สัมมาวาจาการพูดชอบ หากคุณผู้โต้ตอบคำดูถูกด้วยถ้อยคำร้าย มันจะกลายเป็นพลังลบที่ย้อนทำร้ายตัวคุณเองฝึกพูดเท่าที่จำเป็นพูดดีเมื่อจำเป็นและเงียบเมื่อเหมาะสมนั่นคืออาวุธที่แหลมคมที่สุดของคนมีสติ 4. สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ ให้การกระทำของคุณเป็นเครื่องพิสูจน์ไม่ต้องเถียงไม่ต้องอธิบายปล่อยให้กาลเวลาพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนอย่างไรคนดูถูกจะค่อยๆเงียบลงเมื่อเห็นว่าคุณยังคงดำเนินชีวิตด้วยศีลด้วยความสุขุมและไม่เสียศูนย์ 5. สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ อย่าไขว่คว้าความยอมรับจากคนอื่นจนหลงทางจากความดีหากคุณทำอาชีพสุจริต มีชีวิตที่ชอบธรรมก็ไม่ต้องหวั่นไหวกับเสียงวิจารณ์ใดๆ จงเลี้ยงชีวิตให้มีเกียรติไม่ใช่เพื่อให้คนยอมรับ แต่เพื่อให้จิตใจคุณไม่รู้สึกละอายเมื่อมองตัวเองในกระจก 6. สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ คำดูถูกของคนอื่นจะไม่มีวันทำร้ายคุณได้ถ้าคุณยังไม่หยุดเพียรในสิ่งที่ถูกต้องฝึกใจให้มุ่งมั่นทำดีแม้ไม่มีใครเห็นแล้วคุณจะกลายเป็นภูเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อคำพูดใดๆ 7. สัมมาสติ ความระลึกรู้ชอบ การมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ตนเองเมื่อถูกดูถูกจะทำให้คุณหยุดความโกรธได้ตั้งแต่ยังไม่ทันแสดงออกการดูถูกจะกลายเป็นบทเรียนไม่ใช่ปมในใจ 8. สัมมาสมาธิ การตั้งมั่นของจิตชอบ เมื่อคุณฝึกใจให้มั่นคงเหมือนผิวน้ำที่ไม่ไหวติงต่อแรงลมคำพูดใดก็ไม่อาจกวนจิตคุณให้คลอนแคลนได้ คุณจะไม่หวั่นไม่กลัว และไม่จำเป็นต้องตอบโต้ด้วยความโกรธอีกต่อไป ชีวิตที่ตั้งอยู่บนมรรคแปดจะเป็นชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนคนอื่น แต่เปลี่ยนตัวเองให้แข็งแกร่ง และสงบจนคำดูถูกหมดความหมาย และเมื่อถึงวันหนึ่งคนที่เคยดูถูกคุณ จะต้องหันกลับมามองด้วยความรู้สึกละอายและตระหนักว่า พวกเขาไม่มีทางทำลายจิตใจที่ตั้งมั่นในธรรมได้เลย และนี่คือ6หลักธรรมของพระพุทธเจ้าที่จะช่วยให้คุณหยุดวิ่งตามคนที่มองความรักของคุณไร้ค่าแล้วเปลี่ยนชีวิตให้มีคุณค่าอย่างแท้จริง จำไว้นะครับ ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การตามให้เขายอมรับเรา แต่คือการรักตัวเองให้มากพอจนเราไม่ต้องวิ่งไล่ตามใครทั้งนั้น หากใครสักคนมองข้ามความดีของคุณ ไม่เห็นคุณค่าของความรักที่คุณมอบให้ จงอย่าต่อรองด้วยศักดิ์ศรีของตัวเอง เพราะสุดท้ายคนที่ควรอยู่ข้างคุณ คือคนที่เห็นคุณค่าของคุณตั้งแต่คุณยังไม่ต้องพยายาม ขอให้คุณมีสติ ขอให้คุณมั่นคงในหัวใจ และขอให้คุณก้าวต่อไปด้วยความรักที่มาจากภายในไม่ใช่การร้องขอจากใคร ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ